กลายเป็นว่ายิ่งใกล้วันฉายหนังมากขึ้นเท่าไหร่ ทาง Marvel Studio ก็ดูเหมือนว่าจะปล่อยตัวอย่างสั้นของหนังที่ทุกคนรอคอยมากที่สุดแห่งปี อย่าง Doctor Strange in the Multiverse of Madness ออกมาถี่มากขึ้นเรื่อยๆ โดยคราวนี้ตัวอย่างก็จะใช้ชื่อว่า Reckoning และ Enter the Multiverse ซึ่งนอกจากจะมีความหมายตรงตัวว่าการคำนวณแล้ว ภาพในตัวอย่างก็ยังมีฉากใหม่ๆ ต่อเนื่องมาจากฉากเดิมๆ ที่เคยปรากฏออกมาในตัวอย่างก่อนหน้าอีก และเพื่อไม่ให้เสียเวลา เรามาดูกันเลยดีกว่า ว่าตัวอย่างสั้น 30 วินาที อย่าง Reckoning และ Enter the Multiverse นั้น จะมีอะไรใหม่ๆ ที่น่าสนใจกันบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนไว้ก่อนเลย ว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาของภาพยนตร์ และซีรีส์ในจักรวาล MCU ที่ผ่านมาแล้วหลายๆ เรื่อง หากใครที่ยังดูไม่ครบ และยังไม่อยากถูกสปอยล์ก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้ไปก่อนนะครับ มิติปริศนาที่เริ่มเผยฉากหลังออกมามากยิ่งขึ้น จากตัวอย่างก่อนหน้านั้น ที่เราจะได้เห็นว่า Doctor Strange จากจักรวาล MCU ที่เราคุ้นเคยกัน จะได้เดินทางไปยังมิติแห่งหนึ่ง ซึ่งที่แห่งนั้นจะมีรูปปั้นของเขาปรากฏอยู่ด้วย โดยในทีแรกนั้นมันก็มีการคาดเดากัน ว่าอนุสาวรีย์ของ Doctor Strange ในมิติปริศนา ที่อิง costume มาจาก comic แบบจัดเต็ม อาจจะเป็นการสื่อว่าตัวของ Doctor Strange เองในมิตินี้ ได้ทำอะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่มากๆ จนผู้คนยกย่องสรรเสริญเขา เหมือนกับที่ไอรอนแมนและกัปตันอเมริกาในจักรวาลปกติ ได้รับการยกย่องที่เสียสละในสงครามธานอส หรือไม่ก็เป็นไปได้ว่า Doctor Strange คนนี้ อาจจะเสียสละตัวเองในสงครามอะไรบางอย่างจนเสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งภาพจากตัวอย่างเราก็จะได้เห็นว่ามิติดังกล่าว บ้านเมืองจะดูสงบสุขและปลอดภัยมากๆ แถมยังมีดอกไม้ ปรากฏออกมาตามตึกรามบ้านช่อง ราวกับว่าดินแดนแห่งนี้ ปราศจากสงคราม และอยู่ในสถานะที่สงบสุขเหนือความเป็นจริงมานาน อย่างกับว่าเป็นโลกยูโทเปียในอุดมคติของมนุษย์ที่ใครๆก็ใฝ่ฝันถึง และที่สำคัญภาพของมิตินี้ยังทับซ้อนกับอีกมิติหนึ่งที่เคยเผยออกมาแล้วในตัวอย่างก่อนๆ โดยมิตินั้น ตึกรามบ้านช่อง ก็กำลังจะถูกเวทมนต์แบบใน What If ดูดขึ้นไป ราวกับว่าเป็นการสะท้อนขั้วตรงข้ามของโลกที่สวยงามกับโลกที่พังทลาย แต่ถึงยังไงภาพจากมิติดังกล่าว ก็ยังถูกปล่อยออกมาในตัวอย่างทุกอันแบบสั้นๆ และก็ไม่เคยเผยข้อมูลอะไรออกมามากนัก ปริศนาของมิติดังกล่าวจึงถือว่าคลุมเครืออยู่ในระดับหนึ่งเลยทีเดียว วานด้ากับการเผชิญหน้ากับอัลตรอนอีกครั้ง ในตัวอย่างก่อนหน้านั้นมีการคาดเดาว่าวานด้าน่าจะบุกไปทำอะไรบางอย่างที่ Illuminati Headquarter ซึ่งมันก็จะเชื่อมโยงไปถึงฉากที่มีตัวแปรของคริสตินพลัมเมอร์ รวมไปถึงอเมริกาชาวเวสที่ถูกจับอยู่ในกรงขัง และเหล่านักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งกับอัลตรอน ซึ่งกำลังพยายามวิ่งหนีอะไรบางอย่าง แต่พอมาในตัวอย่างล่าสุด ฉากนี้เราก็จะได้เห็นชัดๆเลย ว่าวานด้านั้นกำลังซัดอยู่กับอัลตรอนแบบจริงๆ และใช้พลังขยี้หัวของอัลตรอนจนเละ แม้ว่าในมิตินี้อัลตรอนจะดูเป็นปัญญาประดิษฐ์ที่สำเร็จแล้ว และน่าจะเป็นทหารที่พวกอิลูมินาติใช้อารักขาตัวเองก็ตาม ซึ่งนั่นก็จะทำให้เราต้องนึกย้อนไปถึงตอน Avenger Age of Ultron ที่วันด้าได้ปรากฏตัวออกมาในฐานะตัวหลักเป็นครั้งแรก โดยเธอนั้นได้มีความสัมพันธ์กับอัลตรอนในฐานะพันธมิตรในตอนต้น และแปรเปลี่ยนมาเป็นศัตรูกันในภายหลัง ก่อนจะสูญเสียพี่ชายอย่างปีเอโตรไปเพราะวายร้ายตัวนี้ รวมไปถึงตอนท้ายเรื่อง เธอก็ยังมีซีนกับอัลตรอน ในตอนที่ควักหัวใจของมันออกมาทำลายอีกต่างหากนี่จึงเป็นการย้ำเตือนว่าไม่ว่าอัลตรอนจะปรากฏตัวออกมาในสถานะแบบไหน ปัญญาประดิษฐ์สุดอัจฉริยะตัวนี้ก็จะยังคงเป็นสิ่งที่อยู่ขั้วตรงข้ามกับวันด้าอยู่เสมอ ดวงตาแห่งอากาโมโตที่เผยความลับออกมา อย่างที่เรารู้กันดีว่า Time Stone ที่ถูกเก็บรักษาอยู่ใน Eye of Agamotto มาอย่างยาวนานนั้น ได้ถูกทำลายลงไป หลังจากจบศึกกับธานอสเรียบร้อยแล้ว แต่ตัว Eye of Agamotto เองก็ยังคงเป็นไอเทมที่ Doctor Strange ยังคงสวมมันอยู่เสมอในภาพยนตร์เรื่องต่อๆมา และในตัวอย่าง Enter the Multiverse ที่มาพร้อมกับบทสัมภาษณ์นั้น เราก็จะได้เห็นว่า Eye of Agamotto มันยังคงสามารถทำงานได้ตามปกติ เพียงแต่จะมีลำแสงสีส้ม แบบที่เหล่าจอมเวทใช้กันอยู่แล้วปรากฏออกมาแทน และถ้าย้อนไปใน Spider-Man No Way Home เราก็จะได้เห็นไปแล้วว่า Eye of Agamotto ก็จะยังคงทำงานในจังหวะที่ Doctor Strange กำลังร่ายมนต์ตามล่า Spider-Man บนขบวนรถไฟอยู่ ซึ่งถ้าสังเกตดีๆเข้าไปในใจกลางของมันนั้น เราก็จะได้เห็นอนุภาคเรืองแสงที่หมุนไปตามวงโคจร ที่มีอะไรบางอย่างเป็นจุดกึ่งกลางอยู่แบบดาวเคราะห์โคจรรอบดวงอาทิตย์ ซึ่งมันก็มีความเป็นไปได้ว่านี่อาจจะเป็นหนึ่งในไอเทมที่ทำให้ Doctor Strange นั้น สามารถสร้างมิติกระจกขึ้นมา ราวกับว่า Eye of Agamotto เป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ใช้สามารถสร้างจักรวาลมิติคู่ขนานย่อมๆมาใช้สู้กับศัตรูได้ อักษรรูนจำนวนมากที่ปรากฏออกมาอีกครั้ง ในฉากที่ Defender Strange กำลังต่อสู้กับศัตรูปริศนา ได้มีอักษรรูนปรากฏออกมาเยอะมากๆ ในจังหวะที่ตัวเขากำลังกระเด็นออกไป ซึ่งอักษรรูนจำนวนมากที่ปรากฏออกมา ก็ทำให้เรานึกถึง What If episode ที่ 4 ในช่วงที่ Strange นั้น เดินทางไปยังปราสาทคากลีออสโตรของโอแบง ซึ่งอักษรรูนก็มีความเชื่อมโยงไปถึงตัว Doctor Strange ใน What If ที่ในเวลาต่อมากลายมาเป็น Strange Supreme รวมไปถึงมีความเป็นไปได้ว่ามันคือพลังที่ถูกกักเก็บเอาไว้ใน Eye of Agamotto อีกด้วย นาฬิกาของ Doctor Strange ในยูโทเปียพาราเรลฉากที่ Doctor Strange และอเมริกาชาเวสรวมไปถึงตัวแปรของคริสตินเดินทางไปยังดินแดนยูโทเปียพาราเรลนั้น เราจะได้เห็นว่านาฬิกาของ Doctor Strange ที่แตกไปแล้ว และเปรียบเสมือนสิ่งของที่เชื่อมโยงตัวเขาและคริสตินกับตัวตนของ Doctor Strange ในมิติอื่นๆเอาไว้ถูกแขวนอยู่บนประตูทำให้การใช้นาฬิกาในการเปิดประตูเข้าไปสู่ยูโทเปียพาราเรลนั้น น่าจะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับ Doctor Strange แบบโดยตรงนั่นเอง Book of Vishanti หลังจากเปิดประตูมิติไปได้แล้ว เราจะได้เห็นคัมภีร์ที่น่าจะเป็น Book of Vishanti ซึ่งเป็นไอเทมที่จอมเวทในตำนานอย่างอากาโมโตรวบรวมพลังเวทและคาถาสายขาว ซึ่งเป็นขั้วตรงข้ามกับสายมืดอย่างดาร์คโฮเอาไว้ มันจึงเป็นไปได้ว่าในภารกิจนี้ Doctor Strange จะต้องเดินทางไปตามหาคัมภีร์ดังกล่าวมาใช้ เพื่อเตรียมตัวต่อกรกับคนที่อาจจะใช้ดาร์คโฮเป็นอาวุธอย่างวานด้าหรืออาจจะเป็นศัตรูตัวจริงคนอื่นๆ ที่ทรงอานุภาพมากกว่านั้น สัตว์ประหลาดปริศนาที่บุกโจมตียูโทเปียพาราเรล สัตว์ประหลาดที่ในตอนแรกมีการคาดเดาไปต่างๆนานา ว่าอาจจะเป็นคาตอน หรือไม่ก็เป็นตัวประหลาดจากมิติอื่นที่วานด้ากำลังควบคุมอยู่นั้น น่าจะชัดเจนแล้วว่ามันจะเป็นตัวการที่บุกไปโจมตีดินแดนยูโทเปียพาราเรลของอเมริกาชาเวส ที่ในตอนแรกดินแดนนั้นอาจจะยังไม่พังพินาศลงมา และอเมริกาชาเวสก็น่าจะได้รับการช่วยเหลือจาก Defender Strange ก่อนที่เธอจะถูกสัตว์ประหลาดจับมาขึงพืชแบบในตัวอย่างก่อนหน้า และอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้เธอต้องเปิดประตูมิติมาขอความช่วยเหลือจาก Doctor Strange ตัวหลักนั่นเอง ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นแล้วล่ะก็ เราก็อาจจะตั้งสมมติฐานขึ้นมาเล่นๆได้ว่าวานด้านั้น อาจจะใช้ให้ตัวประหลาดเดินทางไปตามหา Book of Vishanti ในยูโทเปียพาราเรลแต่ดันเจอ Defender Strange และอเมริกาชาเวสขัดขวางไปซะก่อน แล้วเรื่องราวก็อาจจะจบลงด้วยการที่ Defender Strange พ่ายแพ้ ส่วนอเมริกาชาเวสนั้นก็หนีไปได้ และตัดสินใจไปพา Doctor Strange ตัวหลักกลับมาตามหา Book of Vishanti ที่ยูโทเปียพาราเรลอีกรอบ โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับจุดสังเกตเพิ่มเติมในตัวอย่างสั้นของ Doctor Strange in the Multiverse of Madness ทั้ง Reckoning และ Enter the Multiverse ที่ยังคงยั่วความอยากดูของผู้ชม ด้วยการเผยปริศนาและจุดน่าสังเกตที่น่าสนใจออกมาเรื่อยๆ ในช่วงก่อนที่หนังจะเข้าฉายในอีกไม่กี่วันนี้ได้อย่างน่าสนใจ และแม้ว่าภาพในหลายๆฉากจะปรากฏออกมาสั้นมากๆ แต่เมื่อเอามารวมกับฐานข้อมูลเก่าๆที่เราเคยวิเคราะห์มาก่อน ทุกอย่างก็ดูจะสอดคล้องกันในบางจุดได้อย่างไม่น่าเชื่อ แต่ถึงยังไงการที่ทางมาเวลประกาศออกมาแล้วว่าหนังนั้นจะมีเซอร์ไพรส์ใหญ่ในระดับที่มากกว่า Avengers Endgame และ Spider-Man No Way Home เราก็คงจะไม่ต้องกังวลมากว่าการคาดเดานั้นจะทำให้ได้รับรู้เนื้อเรื่องมากเกินไป เพราะการันตีได้เลยว่ามาเวลคงจะเตรียมจัดเต็มชุดใหญ่ให้กับผู้ชมแน่นอน ยังไงก็ต้องมารอดูกันอีกทีว่ามาเวลนั้นจะยังปล่อยตัวอย่างสั้นแบบนี้ออกมาเป็นระยะระยะอีกหรือไม่ ซึ่งถ้ามีจุดสังเกตอะไรเพิ่มเติม เราก็จะเอามาวิเคราะห์ให้ทุกคนได้ชมกันอีกแน่นอน ท้ายที่สุดนี้เพื่อนๆ คิดว่าอาจจะมีจุดสังเกตในตัวอย่างสั้นล่าสุดอะไรนอกจากที่พวกเรายกตัวอย่างมา ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ พวกเราจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา What The Flix โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมามีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ